สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เอ่อจะมา อัปเดตสุขภาพนกน้อยนำโชคของผมนะครับแต่ที่มีคนถามมาเยอะมากเลยว่านกน้อยนำโชคของพี่โตอ่ะเป็นยังไงแล้ว มันรอดไหมมันไม่เคยโพสต์ไม่เคยอะไรเลยรอดหรือเปล่า อ่าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสุขภาพของนกน้อยนำโชคของผมกันนะครับ ว่ารอดหรือไม่รอดนะครับในที่แช่น้ำมานานมากแล้ววันนี้ก็ประมาณได้เดือนนึงแล้วครับเดือนนึงนะครับจากวันนั้นเดือนนึงแล้ว ก็หลังจากวันนั้นลองนกน้อยนำโชคนะครับระหว่างนี้ก็ซื้อต้นไม้บ้างนะครับซื้อต้นไม้บ้างเพราะว่าเห็นคนนู้นคนนี้เขามีต้นไม้สวยๆนะครับก็ซื้อบ้างแต่ก็ยังคอนเซปต์เดิมครับ ซื้อเป็นหน่อครับซื้อเป็นหน่อซื้อเป็นหัวซื้อเป็นต้นเล็กๆเอามาปลูกเองครับไอ้ต้นใหญ่ๆไม่ซื้อครับ ไม่ได้ใช้ฝีมือไม่ซื้อต้นเล็กๆนะครับแต่วันนี้เรามาดูนกน้อยนำโชคก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนกน้อยนำโชคนะครับ อ้าว ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ นะครับ ต้นไม้นิดเดียว ซื้อเพิ่มนิดหน่อยนะครับซื้อมาวางนู่นนี่นั่นนะครับไม่เยอะเล็กน้อย เอ่อเมียครับ เอาเอาต้นไม้ไปหน่อยครับ ครับ ครับ นะครับ อันนี้นะครับนี่นี่เอาเอาเด้งด้วย นี่ อ่า นี่ รอดครับ ยังอยู่กับผมครับ นี่ดู นี่ เชิดเลยหัวเชิดเลยเห็นไหม ใช้ทุกวิธีนะครับใครบอกว่านู่นดีไอ้นี่ดีไอ้นั่นดีใช้หมด ยาเร่งรากลิโพกระทิงแดงเอ็มร้อยกะปิก็มีนะครับเดี๋ยวมาดูครับพัฒนาของมันเป็นยังไงไปดูครับ เป็นไง เป็นไง นี่นี่ รากครับ รากเป็นไง รากเพียบออกมันทุกที่ทุกทาง เป็นไงครับ อย่าถามว่ามันมันมันรากเยอะ ใช้ทุกวิธีใช้ทุกอย่างใช้ทุกสูตรใช้ทุกสูตรจริงๆใครแนะนำว่าดีใช้หมดใครทำนู่นทำนี่เอาหมด เดี๋ยววันนี้ ลงดินแล้วโอ้ลงดินแล้ว แป๊บหนึ่ง นกสะพรั่ง นะครับนกสะพรั่ง รอชมอีกรอชมจนกว่าจะมีนกครับรอชม นะครับวันนี้แค่นี้เดี๋ยวรอมีนกเอามาให้ดู